สามหลักคิดพิชิตความสำเร็จบนออนไลน์นะคะ ยุคนี้ใครที่ยังไม่ได้ขึ้นมาบนออนไลน์ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่ายๆเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้สามหลักคิดนี้ทำให้คุณทำได้แบบง่ายๆ และสำเร็จแน่นอนค่ะหนึ่งเลยนะคะ รู้หรือเปล่าว่าออนไลน์นะคะ คัดเฉพาะคนจริงเท่านั้นค่ะ สังเกตไหมคะว่าใครก็ได้ที่ขึ้นมาอยู่บนออนไลน์นะคะ แต่คนที่สำเร็จอาจจะมีน้อยนะคะ ฉะนั้นแล้วอ่ะออนไลน์ทำให้เรารู้ว่าคัดเฉพาะคนที่เอาจริงกับความสำเร็จเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณคือคนจริง คุณต้องขึ้นมาบนออนไลน์และทำทันทีค่ะ ทำแบบต่อเนื่องและยาวนานให้มากพอนะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนจริงบนออนไลน์ค่ะ และสิ่งที่สองเลยนะคะ ออนไลน์นะคะทำให้คนขี้เกียจรวยได้ค่ะ <laughs> อะไรทำไมคนขี้เกียจถึงรวยได้ คนขี้เกียจในที่นี้ก็คืออย่างเช่นหลายคนอาจจะคิดว่าเราไม่ต้องทำอะไรเยอะ ไม่ต้องไปทำงานเหนื่อยทำงานหนักเหมือนการที่เราไปใช้แรงแลกเงินนะคะ เพราะออนไลน์สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทำที่บ้านก็ทำได้ค่ะ และธุรกิจบนออนไลน์เราก็แค่เปิดกิจการบนออนไลน์ แล้วก็ทำเล่นโทรศัพท์มือถือก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้แล้วนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องออกไปทำงานที่ไหน เราก็สามารถที่จะมีเงินเข้ามาโดยที่สามารถที่จะสร้างความร่ำรวยได้จากการทำออนไลน์ค่ะ และสิ่งที่สามเลยนะคะ mindset หรือว่าหลักคิดข้อที่สามนี้ก็คือการที่ออนไลน์นะคะทำให้คนกล้าที่จะแสดงออกในแบบฉบับของตัวเองค่ะ คุณสังเกตได้เลยนะคะว่าคนที่สำเร็จบนโลกออนไลน์นั้นไม่มีใครที่เหมือนกันค่ะ มีแต่คนที่แบบมีความโดดเด่นแตกต่างในแบบของตัวเองนะคะ ดังนั้นแล้ววันนี้เราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใคร จงกล้าในแบบฉบับที่เป็นตัวคุณค่ะ มีจุดยืนเป็นของตัวคุณ มีความโดดเด่นแตกต่างในแบบฉบับของคุณนะคะ มันก็สามารถที่จะทำให้คุณสำเร็จได้บนออนไลน์ค่ะ สามหลักคิดนี้ครูนูเชื่อว่าหากคุณนำไปทำนะคะ คุณสำเร็จยั่งยืนบนออนไลน์อย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ